น้ำเงินนี่ทีมงานของครูแมวคุณภูเขาครับโปรโมเตอร์ดังของเมืองพะเยาหรือว่าท่านอาจารย์วิชุตจินใหม่มา จาก มวยสยามเลยครับ แดงทีมงานของสอชั้นเชิงศูนย์ฝึกมวยไทยสากลจังหวัดน่านท่านเดชาบุญสันติกุลหรือว่าชั้นเชิงบขส กรรมการชี้ขาดโบทีคู่นี้ ประธานเทคนิคครับของสนามมวยนครน่านครับกรรมการเจริญชัยชัยวงศ์ อ้าวตอนนี้ทางด้านมุมแดงมีเงินพิเศษอยู่ สองพัน อ้าวมา น้ำแดงเขามีอยู่ สองพัน ใครมีไหมน้ำเงินมีไหม แดงมีอยู่ สองพัน ก่อนมวยชก มาเลยครับติดต่อด่วน สองพัน บาท เงินไทยนะไม่ใช่เงินต่างชาตินะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
แมวนะ เออ
น้ำจิ้ม
มา มีไหมน้ำเงินมีไหม สองพัน เสียน้อยเอาเงินไปกลับไปเสียน้อย เดี๋ยวเงินหายนะเอาไป สองพัน เอาคืนไหมไม่มีใคร นี่ช่างครับช่างน้อยนี่เคาะพ่นสีสี่แยกพันต้นนี่ เสียน้อย เดี๋ยวซื้อเบียร์ให้สมิงขาวนะเสียน้อยนะไม่มีใครเล่นนะซื้อเบียร์ห้าร้อยแค่นั้นนะ ได้ความสุข
สมิงขาวฝากนักมวย
ครับ
ที่เป็นแชมป์ของสนาม ขอให้ผู้เกี่ยวข้องมา
ครับ
ชื่อนามสกุลจริงนะเราจะออกหนังสือรับรอง
อ๋อ ครับ
การเป็นแชมป์ของสนามมวยนครน่าน
ครับ
และผมจะส่งสำเนาไปส่วนหนึ่งไปการ คณะกรรมการกีฬามวย
ครับ
ว่าขณะนี้ ท่าน เป็นแชมป์ของสนามมวยนครน่านเราจะมีใบ certificate คือใบรับรองให้กับหนังสือนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ขอชื่อนามสกุลจริงกับฉายานักมวยด้วยนะครับเดี๋ยวติดต่อฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ ครับ ก็ฝากเลยนะครับทางทีมงานนักมวยทีมค่ายของเมืองน่านเราแล้วก็ทุกค่ายนะครับที่มาชกทางต่างจังหวัดด้วยนะ เรื่องของข้อมูลเรื่องของประวัติของนักมวยนะครับฝากด้วยครับหัวหน้ามวยนะครับเดี๋ยวทางเดเมืองน่านทางคุณจบยังสาเราจะได้ติดต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับส่งประวัติส่งข้อมูลตัวจริงมา ให้กับทางสนามมวยนครน่าน ขอบคุณนะครับ แม่แดงนี่ถือว่าดีกรีอดีตแชมเปี้ยนเจ็ดเส้นเลยครับเข็มขัดตั้งแต่รุ่นเล็กมาครับยี่สิบห้ากิโลหรือยี่สิบหกมวยคู่นี้ครับ ในสมัยที่น้ำเงินชกคู่เอกที่เมืองน่านนะครับสนามมวยเมืองน่านเนี่ยเจ้าแดงอรุณเล็กยังต่อยพิกัดยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโลเองครับ นี่คือรุ่นพี่ครับน้ำเงินชื่อมาก่อนกระดูกมาก่อนครับของมวย แดงในรุ่นน้องครับอรุณเล็ก ตอนนี้ถึงกันแล้วครับถึงเวลาที่จะเจอกันครับ ประกบกันมา หลายครั้งครับ แดงคุณเดชาพลสันติกุลหรือว่าชั้นเชิงบกสก็ถอดมงคลให้กับอรุณเล็กสอชั้นเชิงน้ำเงินครูแมวคนภูเขาครับอาจารย์วิชุตจินใหม่ วันนี้นะ นักมวยที่จะรับเงินรางวัลค่าตัวนะครับรายการคืนนี้ขอให้เตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะเดี๋ยวนะ นักมวยนะครับที่จะรับเงินรางวัลนะครับเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปแสดงด้วย เฉพาะมวยไทยเรา เฉพาะมวยนักมวยไทยอ่า ยกที่หนึ่งของเอกนำรายการ แดงอรุณเล็กสอชั้นเชิงน่านน้ำเงินมรดกทองเพชรบ้านถ้ำหรือว่ากีฬาสปอร์ต มีครูแมวมีเฉลิมชัยลูกเมืองแพร่มีปลัดพงเดชมาดูแลหน้าเสือทางมุมน้ำเงิน แสนคมลูกพิษณุมา ยอดคีดำช่อชัยพฤกษ์น่านพิชิต เอาร่วมด้วยช่วยกันเชียร์ แดงมีฟ้าประธานมีพยัคฆ์อรุณมี เกศสยามสอดาวเด่นมีเพชรเดชาอุ้ยทีมงานค่ายของสอชั้นเชิงมามาลุ้นด้วย ขาดโชคอำนวยโชคอำนวยนี่พ่อตาเสีย ก็เลยถูกถูกรางวัลใกล้เคียงไปครับโชคอำนวยช่วงนี้โน่นนะชาปนกิจวันอาทิตย์ที่หนึ่งพวกเราโชว์มวย ใกล้เคียงไปไปไปงานด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ที่อำเภอเชียงกลาง ดูครับมวยรุ่นรุ่นน้องทางด้านมุมแดง จะบดเก๋ารุ่นพี่มุมน้ำเงินได้หรือไม่หรือว่ารุ่นพี่ความเก๋าจะสยบความสดรุ่นน้องหรือเปล่า มรดกทองเพชรบรรทำ ต่อยที่หน้านี่กับทางด้าน สุดเทพพิชิตมานครับสามยกเบียดครับแต่สี่ห้าสุดเทโอ้โหออกอาออกทะเลครับ โดนเก๋าของมรดกทองเข้าให้ที่สนามมวยบ้านดอนมูลใครไปเห็นไฟนั้นติดตาครับ แล้วก็ต่อยกับลูกต้นศิษย์ครูชัยครับหรือว่าพึ่งหลวงศิษย์อนันต์ แตกแตกทั้งสองครั้งแต่ว่ากลับชนะน็อกทั้งสองครั้งครับมรดกทองเพชรบ้านถ้ำส่วนอรุณเล็กมาไฟสุดท้าย ไฟสุดท้ายต่อยที่นี่ กับใครนะคุณจ๊อบจำได้ป่ะ อรุณเล็ก อ๋อเออใช่ใช่เดิมพัน เดิมพันกับต้นตำรับเออใช่ต่อยที่นี่เดิมพันกับต้นตำรับเขา เออ บ้านบ้านแสงดาวเออเออสนามบ้านแสงดาวครับไฟสุดท้ายของอรุณเล็ก ต่อยมวยของจังหวัดเชียงใหม่ค่ายซีดับวาดมาใครจำได้วันนั้น การเคลื่อนไหวครับใครเคลื่อนไหวบ่อยครับมีมีโอกาสครับเรื่องของ เพชรใหม่ อ๋อเพชรใหม่ศักดิ์สตรีอีกเออเอา เออนี่คุณพ่อคุณพ่อจำได้เออผมลืมไปหมด ต่อยกับเพชรใหม่ศักดิ์ชาตรีอีกตัวตัวเก่งตัวเก่งของมวยรอบยามาฮ่าเนี่ยวันนั้นวันนั้นโดนโดนไล่ลงนะเพชรใหม่นะที่สนาม จิตเมืองนนท์นะถ่ายทอดทางช่องนาวยี่สิบหก เอาหมดยกแรกก่อนหมดยกแรกก่อนอ่าฝากรายการมวยเลยนะครับเสียเอสทางผากันพีฝากมาวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภาคมนะครับ งานทำบุญ พระธาตุฉิมพลี บ้านศพหนองนะครับทางผา มีมวยชมสองคืนครับ สิบเจ็ด สิบแปด พฤษภาคม แล้วก็วันที่สี่มิถุนายนที่นี่ครับสมาคมชาวแพร่ สี่มิถุนายนสนามมวยนครน่าน ดาวพระดีเดิมพันกับกุหลาบดำมวยหญิงนะหนึ่งแสนขั้นต้นหนึ่งแสนชิงแชมป์รุ่มหนึ่งร้อยปอนด์ด้วย สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัม เอ่อสิทธิสนนี่ไม่ใช่สนบ้านเสนียนของเรานะ เออคุณสนั่นอำเภอเถินลำปางนู่นนะ ไม่ใช่สนเสนียนนะ มวยที่จะรับเงินรางวัลนะครับคืนนี้นะครับมวยไทยเฉพาะมวยไทยนะครับนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะ รับกับทาง เลขาฝ่ายการเงินของสนามมวยนครน่านนะครับ เป็นไงอาจารย์อนุรงค์มาอาจารย์อนุรงค์บกสเป็นไงมาเมืองน่านครั้งนี้เป็นไง มาบอกดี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 ปลื้มปลื้มปลื้มมีความสุขเรื่องของมวย น้ำเงินนี่ชื่อชื่อเล่นบอกไอ้สั้นครับสมชื่อครับ ชื่อเล่นของของน้ำเงินนะของหลกทองไอ้สั้น ยกสอง กรรมการเจริญชัยบัวบอกขยันเลย กำชับมาดูคู่ทุกคู่เราเอกนำรายการ ไม่มีการชิงแชมป์ แต่ว่าคู่เอก เอาให้หนุกกว่าชิงแชมป์มา ถ่ายทอดอินเทอร์เน็ตของสวทน่าน ทางเทพสยามเคเบิลทีวีทางสาเคเบิลทีวีไปทั่วโลก เว็บเน็ต dot ของสวทน่าน เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จิมมัดอัดตัดลำตัวมรดกทองเพชรบรรธรรม ทุกศุกร์สุดท้ายของเดือนครับเราได้ชมมวยครับ ที่สนามมวยนครน่านแห่งนี้ ท่านสันติภาพอินทรพัฒน์ประธานคณะกรรมการบริหารสนามประธานสหพันธ์มวยแห่งอาเซียน มีโปรโมเตอร์ เดิมเมืองน่านคุณโจเวียงสาแล้วก็ทีมงานของสนามมวยเมืองน่านผลัดเรียนเปลี่ยนกันประกบมวย ให้ชมกัน แข่ง มรดกทอง ดูครับดูว่าจังหวะฝีมือของของแดง กับลูกตื้อ ลูกอึดลูกทรหด อดทนวงในของมรดกทองน้ำเงิน ต้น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  แล้วก็ไปลุ้นกับกลาง จะถึงไปปลายหรือไม่ ถีบอรุณเล็ก ถีบมรดกทอง ต่อย แทง ตี ไล่ปั๊มรัด ล็อก ตี แทง ปัดขาไม่ล้มมา ในนี่ถือว่าเป็นของน้ำเงินนะครับสายานี้ไอ้งูเหลือมเลยครับ ไอ้ขุนเข่างูเหลือมครับน้ำเงินแข้งซ้าย มา ออกข้างแล้วออกแข้งครับขวาบางเอาจิ้มมัด รวบรวบไล่รัดขึ้นบน ตีเหน็บตีเอารูปตีเอาทรงครับยังไม่เจ็บยังไม่จุก บิดอุ้ย มา รุ่นน้องเอารุ่นพี่ลงเลยครับ หงายท้องหงายไส้ครับมรดกทอง อ้าว รุ่นพี่เอาน้องลงบ้างแล้วครับคนละทีครับ คนละที หงายท้องหงายเงือบเหมือนกันนะครับ อ่ะรุ่นเล็ก มามามาเอาเอาเอาดึกดึกมาหมดยกก่อน หมดยกก่อน ขอบคุณนะครับเสียงปรบมือให้กับคู่เอกนำรายการขอบคุณนะครับแฟนมวย พรุ่งนี้ก็ตามผมไปนะครับที่เกาะคาลำปางไปดูสุดเท่นะสุดเทพชิดมานไปดูประเภทเพชรใหม่ศักดิ์ชาตรีมีไวไฟกอเสกสรรไปมีปราบปอเปโก้ต่อยกับเรียวไผ่อสิบคู่เอกนะที่เกาะคาลำปางนะครับมวยรอบศึกเหนือสามทัพศึกสวยตะลายแล้วมีมวยประเภทศึกสวยตะลายดุสวยโหดให้ดูอีกหลายคู่ นะครับชมฟรีชมฟรี ไปชมกันเท่าไหร่หนึ่งพันท่านประหลัดพงเดชจากอำเภอปัวอัดฉีดให้เจ้ามรดกทองเพชรประธรรมหนึ่งพันคุณไม่เอาหนึ่งพัน ประหลัดพงเดช เอาเรื่องของ เบี้ยเลี้ยงนะครับของคณะกรรมการด้วยเดี๋ยวเตรียม บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ไปทางเลขานะครับทางเจ๊การแล้วก็นักมวยนะครับเตรียมด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของประวัติข้อมูลต่างๆนะครับของนักมวยและก็หัวหน้าค่ายนะครับในแต่ละค่ายทั้งน่านและต่างจังหวัดนะครับที่ชกในได้แชมป์ของสนามมวยนครน่าน นะครับส่งให้กับทาง ทีมงานนะครับเช่นครูจวบเช่นเดือนเมืองน่านนะครับส่งเข้ามานะครับทางประธานฝ่ายเทคนิคนะครับเจริญชัยชัยวงศ์ นะครับเราจะเก็บข้อมูลนะครับ อะไร ไม่ไม่ทราบไปคุยกับไปคุยกับเจ้านายเอง เออผมเป็นโฆษกผมผมไม่ทราบผมไม่ไม่อาจจะตัดสินปัญหาอะไรให้ได้ หนึ่งพันครับน้ำเงินมรกทองอัดฉีดจากท่านปลัดพงเดชอำเภอปัว ให้กับมรกทองน้ำเงินหนึ่งพัน ตามต่อยกสาม ผ่านไปสองยกครับยกนี้ครึ่งทางยกสามเกมเป็นยังไง แดงรุ่นน้องอรุณเล็กน้ำเงินรุ่นพี่มรกทอง ภูเพียงน่าน กับ ดอกคำใต้พะเยา บันทำบันปินครับมา ดอกคำใต้พะเยาขุนแมวขุนภูเขาเขา โปรโมเตอร์ดัง ไฟนี้มาด้วยกับเฉลิมชัยลุมงแพร่โอ้ยหักหักแล้วแทงครับอรุณเล็กสอชั้นเชิง ค่อยกินเหลี่ยมค่อยกินทรงครับ มวยคู่นี้ อยู่ที่รุ่นพี่ครับ รุ่นพี่ต้องคู่ครับอาวุธต้องคู่รุ่นน้องครับ ถ้าปล่อยรุ่นน้องทำเอาทำเอานี่ยุ่งครับ อ้าวปามปามแล้วงูเหลือมงูเหลือมเริ่มจะรัดได้แล้ว อ้าวอุ้ย เกือบคางครับแข้งนี้เกือบคาง ปัดขาแล้วแข้งขวาขึ้นบน ตกใจแล้วไม่ได้เลยอรุณเล็กรุ่นน้อง ตกใจแล้วรุ่นพี่นะ ดูว่าฝีมือของรุ่นน้องอรุณเล็กจะหยุด จะหยุดรุ่นพี่แบบลูกทองได้หรือไม่ ยังแค่อันสามครับ แข้งขวาคืนบ้างเอาตาปูรัดแล้วงูเหลือมรัดแล้วเอา ไร ตามงูเหลือมตามแล้ว บุก ต่อยต่อยรวบเอาเอารวบเอาเอา แทงตี ดูกันไปเชียร์กันไป วิเคราะห์ไม่ได้ วิเคราะห์ไม่ได้ยังอีกหลายยก มวยคู่นี้เชื่อได้ว่า กินกันนู่นเลยครับเม็ดเม็ดสองเม็ดครับ เม็ดสองเม็ดไปปลายนู่นเลยครับ โอ้ย ปัง เอาจับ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 บิดบิดเอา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  มวยนี่นอกจากจะมีอาวุธแล้วรูปทรงมวยอาการมวยต้องดีด้วยครับ รูปทรงที่จะเสียอาการจะเสียทรง กรรมการเนี่ยเขามองหมดครับมองหลายๆอย่าง ความแข็งแรง รูปทรงอาการอาวุธ แข้งแข้ง แข้งกับแข้งเอาเอา หมดยกที่สามก่อน เอาสิบเจ็ด สิบแปดพฤษภาคมอย่าลืมนะไปชมมวยกันที่ทางผา บ้านศพหนอง งานบุญ พระธาตุ ฉิมพลีไปดูหวยหมิงโอ้โหหวยหมิงกับวัฒนาราชประชาพะเยา แล้วไปดูทางด้านทวีชัยราชประชากับสามเอสอเทวาพิทักษ์โจโจ้สิทธิพรวยกระชันชัยราชประชาพะเยา อาตงพุ่มพันม่วงกับ ชัน ปิยพงษ์เออเอา แม่ราชประชาพะเยาครับคืนวันที่สิบเจ็ด สิบแปดมีใครบ้าง สิบแปดมีเพชรวังหลวงสอเทวาพิทักษ์กับปินโตทองสิทธิพ่อรวยมีด้ามปืนลูกศพหนองกับขวัญเงินต่อศิลามงคลกิ่งโพทองสิทธิพ่อรวยกับขวัญพยัคฆ์ แล้วก็จะมี พยัคฆ์เล็กส่วนหอมยิมแชมป์สนามมวยนครน่านต่อยกับเกียงไกรสิทธิ์ดาบไกรทุ่งช้างโอ้ ไปชมนะครับสี่สิบแปดบ้านสมหนองท่างผานะครับเดือนหน้าเพชรท่าผากันพิมพ์รับประกันความมัน คืนละแปดคู่อ้าว อย่าลืมนะพวกเราชาวมวยโอ้ยสำราญอิสระเพิ่งมาไปไหนมาเนี่ย โอ้ย ไอ้พวกนี้คบยากไอ้พวกเนี้ยพวกกระดูกดิ้นได้คบยาก หกหน้าแปดเหลี่ยม อะไรเนี่ยงานแข่งเรือประเพณีที่ไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้ยงานแข่งเรือท่างผามาไวจัง ยี่สิบเก้าสิงหาถึงเจ็ดกันยายนเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศให้ โอ้ยงานแข่งเรือ อันนี้ฝนยังไม่ฝนยังไม่มาเลยเนี่ยพายุฤดูร้อนเพิ่งมา งานแข่งเรือมาแล้ว ยังอีกไกล เออเอาเดือนหน้าก่อน ดูร้อนยังไม่หมดเลยเนี่ย เบิกสตังค์เอาไปหาเจ๊การเอาไปหาเจ๊การตรงไหนได้ก่อนดูน เจ๊การจ๋าอยู่ตรงไหนครับ ทางพิษณุโลกเขาจะกลับเจ๊การมาทางนี้ด่วนเอาไปทางนี้ มาด้านหลังหน้าห้องน้ำมาด้านนี้มุมมุมผู้บรรยาย โน่นโน่นป่าแดงโน่นที่วิ่งมาแล้วเสื้อขาวที่วิ่งมาแล้ว เอาบนเวทียกสี่มามาดูยกสี่เอาใครตีใครตีได้ก่อนเอา ปล่อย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  กรรมการบอกอย่าไปยุ่งกับเชือก ดูกลางเวทีเลยต่อยกันกลางเวทีเลย มา แทง แทงขึ้นแทงโต้ รวบตีใครหนักใครหนักเอา ต่างคนต่างตี มาออกมาออกมาอย่าไปยุ่งกับเชือกออกไป แกออกไปแกออกไป เอาอีกเอาอีกต่อยเลยต่อยเอาแทงเอามาหักมาแทง รวบรวบตี ตี ตี เอา ปล่อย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  บอกหยุดให้หยุดบอกแยกให้แยก บอกชกเต็มที่มารุ่นพี่ไม่ไม่ตกใจ รุ่นน้อง ถีบแทง กดรวบตี งูเหลือมตีตีเอาเอา ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยก่อนปล่อยก่อน เอาไหมเอาไหม เดินแล้วรุ่นพี่ปลุกทอง รุ่นน้องแทงหนักเอาจับรวบเอาจับรวบเอาเอาอุ้ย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  หันตูดหันข้างเอาเล็กหันตูดหันข้าง ลูกรัดของมรดกทองครับ มา ต้องสกัดต้องสกัดให้อยู่แข้งขวาได้เอา รวบอีกที่เอาในในในเททิ้งเอาโอ้โห นอกของแดงในของน้ำเงินดูกันไปดูกันไปพวกเรา เกมยังไม่จบเกมยังไม่จบ เอาไหม ขยับ ขยับ ขยับใครได้ช็อตนี้ใครได้แข้งเอาเล็ก มรดกทองไม่เดินครับมาปล่อยให้น้องเดินมาบ้างเอาพี่ไม่เดินปล่อยให้น้องเดินเข้าหาบ้างเอา ดูน้องจับบทรุ่นพี่ให้อยู่มาถีบแข้งขวาจับเกี่ยวได้เอาขึ้น แข้งขึ้นรวบรวบดันดันดันอ้าว ไอ้ยะ มา พี่เลี้ยงน้ำเงินลงไป อย่าขึ้นมา เออเอาเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยเคดำลงข้างล่างอย่าขึ้นนะเอา ดูกันเชียร์กันข้างล่าง เอาใหม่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  มา เอาไงดีเอาดูเล็กเอาไงดีแข้ง โดนบังครับแข้งบังถีบถีบโดนซ้ายคืน แม่เริ่มช้าลงครับเอาดูเล็กอาวุธเริ่มจะช้าลงครับไปปลายยกสี่ โอ้โห มาเช็คเรตติ้งกระแสเลยครับน้ำเงินมรดกทอง อัดฉีดหนึ่งพันครับจากปลัดพงเดชอำเภอปัวให้กับดอกทองน้ำเงิน มาหมอหมอพงเดช พงเดชนี่เป็นปลัดครับสอบปลัดติดแต่ผมผู้บรรยายสอบเหมือนกันครับเป็นปลัดขิกครับ ไม่ได้เป็นปลัดอำเภอกับเขา อีกยกครับเดี๋ยวบ้านใครบ้านมัน เลิกแล้วบ้านใครบ้านแม่พี่บุญ สอบพิประทานก็มาแล้วข้างหลัง แม่แอบแอบมาพี่บุญ อยู่กับดีเจจิม เดี๋ยวนักมวยนี่รับเงินรางวัลคณะกรรมการเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะรับเงิน เอ่อเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนด้วย เป็นไงแดงเป็นไงอาชีพมีไหมอรุณเล็ก เท่าไหร่ แดงสองพันจากลุงหวินเออเอา ไอ้ท็อป ลุงหวินอาชีพแกสองพันไอ้ท็อปอีกยกหนึ่ง เอาพ่อก็อยู่นั่นเอา พ่อดุล ห้าพันโอ้ยลุงหวินอาชีพแกไอ้ท็อปห้าพัน เออห้าพันลุงหวินอาชีพแกไอ้ท็อป ห้าพัน น้ำเงินหนึ่งพันจากปลัดพงเดช หกพัน เอา หกพันแล้วไอ้ท็อป อุ้ย ใครบอกคนบางนั่นจนครับมา เงินสะพัดล็อกเลยครับ โอ้โห เอาเข้าไปพวกเราชาวมวย พรุ่งนี้อีกหลายคู่ จอทีวีนะพรุ่งนี้อีกหลายคู่ เก็บสตางค์ไว้บ้าง ยกสุดท้ายขอเสียงปรบมือคู่เอกหน่อยยกสุดท้ายแล้ว เอา ปรบมือท่านสันติภาพอินทรพัฒน์หน่อยสนามมวยนครน่านอีกหนึ่งที่พวกเรา เอาเราชมนัดต่อไปเดือนหน้า มา ยกสุดท้ายตามเกมกัน อรุณเล็กแดงครับ ภูเพียงน่าน ทีมงานของสอชั้นเชิง ศูนย์ศิลปะมวยไทยสากลจังหวัดน่านน้ำเงินหมวกทองเพชรบรรทัมโลดกีฬาสปอร์ตจากดอกคำใต้พะเยา มาถึงตรงนี้ยกสุดท้ายแล้ว มาอัดฉีด หกพัน ครับแดง น้ำเงิน หนึ่งพัน เสียน้อยเมื่อกี้มามาถือแดง สองพัน นะสตังค์เอาคืนไปแล้วเหรออุ้ยน่าจะเก็บไว้นะ เสียน้อยนี่รอดตายไปนะ มายังมีเวลาระฆังยังไม่ดังอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดมวยไทย เอออ้าวเห็นเลือดอีกแล้วโอ้สารวัตรมโนบอกมีเลือดอีกแล้ว เลือดใคร เลือดใครได้ดูก่อนโอ้ยหางคิ้วขวาของอรุณเล็กแดงโอ้โหพิษศอก ของมรดกทอง มามาถึงยกสุดท้ายแล้วยังยังเห็นเลือดแพทย์ได้ทำงานอีกแล้ว โอ้ เออแพทย์เกรียงไกรอายุยืนแพทย์สนามมวยนครน่านทำงานหนักครับวันนี้ ทั้งเย็บทั้งสอย โอ้โห เลือดไหลอีกแล้ว มันเฮี้ยนตั้งแต่คู่แรกแล้วครับตั้งแต่ชิงแชมป์อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงแล้วครับ แปดคู่คืนนี้ สุดยอดทุกคู่ โอ้โห ตื่นเต้นเร้าใจดูเดือดเลือดพล่าน เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวมอบมอบรางวัลใช่ไหมครับเจ้านาย ผู้ชนะเดี๋ยวรับถ้วยรางวัล ปีเล่นกองรัวครับปีเรื่องกองรัวด้วยบทเพลง ใสสิวบอทิมกันครับจากพันทิพย์เสนาธรรมเทศบาลน่าน จบคู่นี้แล้วบอกอย่าทิ้งกันเดี๋ยวเดือนหน้ามาใหม่ครับมา ศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดและสี่มิถุนายนที่นี่มีมวยชมกันต่อเนื่อง สิบเจ็ด สิบแปดพฤษภาคมไปที่บ้านสมหนองท่าของผา โอ้โห รอเสียงระฆังครับ รอเสียงระฆังครับ จบครับมาขอโทษกันครับเกมจบพี่กับน้อง ทำหน้าที่ได้แบบสุดยอดเลยครับทั้งคู่ ใบคะแนนหนึ่งใบคะแนนสองใบคะแนนสามแล้วไปทางด้านมุม มรกทองเพชรบรรทำครับเชือดไทยๆครับ อ้าวท่านสันติภาพครับมอบรางวัล อ๋อตัวแทนจากจากจีน จากลาว อ๋อถ้วยของลาวเหรออ๋อ จะมอบให้กับนักชกลาวครับผม คู่แรกคือเหลี่ยมเพชรเหลี่ยมเพชรเพชรเมืองลาวเอาเหลี่ยมเพชรเพชรเมืองลาวขึ้นเวทีมวยรับ เออ อยู่ไหนกลับไปที่พักหรือเปล่า เอาอาชีพเลยหนึ่งพันได้ไปโอ้ยยอดเคดำให้อีก ไปไหนเหลี่ยมเพชรเพชรเมืองลาว เอาขึ้นขึ้นเออเหลี่ยมเพชรไป บนเวทีเลยบนเวทีเลยลูก ดีเจจิ้มมาอุ้ยขจายขจาย หนักไปหมดอะดูนี่ หนักท้อง นี่ครับเหลี่ยมเพชรเพชรเมืองลาวก็มีถ้วยรางวัลเกียรติยศมาทางสนามมวยนครน่านมอบให้ครับรายการมวยศึกชิงแชมป์อนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงและก็ทางด้านชิงแชมป์สนามมวยนครน่านไฟนี้ก็จบโดยสมบูรณ์นะครับขอบคุณครับทุกคนหน้าค่ายมวยทุกค่ายขอบคุณทางสวทน่านนะครับเทพสยามเคเบิลทีวีสายเคเบิลทีวีครับที่เป็นการถ่ายทอดกันเราลากันได้ตรงนี้นะครับพบกันใหม่ครับศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่นี่สนามมวยนครน่านขอบคุณครับ